ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะคุณผู้ชมนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักใครที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างใครที่พยายามมาแล้วหลายทาง ชั่งน้ำหนักยังเท่าเดิม
มันยังไม่เปลี่ยนเลย
มันยังไม่เปลี่ยนลงลดกับตายได้ขีดเดียว
อุ้ยตาย
นะฮะนี่เลยคุณผู้ชมนะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะลูกพี่ขวัญหนัก103กิโลปัจจุบันเหลือ55กิโลนะฮะ
ค่ะ
จนต้องเอาไปแอบเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันมีอะไรรู้ไหมฮะนี่เราดึงมาเฉพาะ2ตัวเพราะนางใส่ไปเกือบ 20ตัวนะฮะ
โอ้
ก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลบล็อกเบิร์นแป้งไขมันนะฮะแล้วก็มีตัว
ค่ะ
L-Carnitine เร่งการเผาผลาญไขมันด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
คนไม่มีเวลาออกก็ทานได้คนที่ชอบออกกำลังกายก็ทานดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าด้วยความที่ขายดีแล้วก็ลูกของตัวเองเนี่ยน้ำหนักลงไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องเอาไปแอบ
อืม อืม
นะฮะเพราะว่า
ต้องแอบแล้ว
ลูกนางจะผอมกว่านี้ไม่ได้แล้วเราต้องเอาแอบแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะโปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องทันทีในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรด่วนๆค่ะ 0899956669 ย้ำนะคะ 0899956669 ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะฮะเตือนแนทเกศรินนะฮะอย่าเล่นพิเรนนะฮะระวังบาดทะยักฮะ
อุ๊ยระวังบาดทะยักเลยนะงานนี้เพราะว่าคุณแนทเกศรินเนี่ยเธอก็เป็นเซ็กซี่ตัวแม่นะคะลงรูปทีไรเนี่ยคือเรียกยอดไลค์ได้ทุกทีอย่างล่าสุดเนี่ยเธอมาพร้อมกับโซ่แนทด้านขวาใช่คะแม
คนไหนแนทอ่ะ อ๋อนึกว่าคนลายดอกเป็นแนท
่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะแม่ค่ะ
อ๋อเหรอคะอุ้ยหวานพอๆกันเลยค่ะ
หวานแซบนะคะแต่ว่าด้านขวาเนี่ยแซบมากๆเลยเพราะว่าน้องแนทเนี่ยมาพร้อมกับโซ่ที่เป็น
ค่ะ
prop นะคะงานนี้เนี่ยสาวแนทก็เลยโพสต์ภาพนี้ลงในอินสตาแกรมค่ะ
อ๋อ
ก็เลยทำเอานี่เลยนะคะคุณแม่ยิ่งศักดิ์นะคะที่สาวแนทเนี่ยยกให้เป็นคุณแม่อีกคนหนึ่งของเธอถึงกับอดใจไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์เตือนลูกสาวด้วยความรักและก็ความเป็นห่วงนะคะบอกว่าเล่นพิเรนจริงๆลูกถ้าโซ่เป็นสนิมเชื่อบาดทะยักจะเข้าหอยแครงนะหนูนะลูกอย่าโชว์แบบนี้เลยแม่ว่าไม่ปลอดภัยอ่ะ
เออ เออ
คุณแนทก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบขำๆว่าเจ็บค่ะแม่หนูเจ็บ
เออนะรุ่นนี้ไม่น่าจะเจ็บแล้วนะคะ
อุ๊ยทำไมล่ะคะแม่
โซ่มันเล็กไปไหม คืออ๋อเหรอคะค่ะเออค่ะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
อาจารย์เป็นห่วง
ค่ะแม
อาจารย์เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงน้องแนทนะคะเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะโซ่มันก็คือเหล็กนะฮะ
่ ใช่ค่ะแม
เวลามัน่ไปเจออากาศมันก็อาจจะมีการ เกิดสนิมได้
ค่ะ
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวติดเชื้อบาดทะยัก
ติดเชื้อบาดทะยักนะฮะติดเชื้อก็ต้องรบกวนคุณแม่อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปทายาให้ลูกสาวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก้มทาให้ลูกด้วยนะคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเขาทาไม่ถึง
อ๋อมันจะไม่ถึงเนาะลำบาก
ใช่ค่ะนะคะ อั๋นภูวนาถหรือพี่อั๋นนะเขาบอกเคลียร์ใจปมไปแทงข้างหลังสอนรามแย่งซีนพิธีกรสอนรามไม่ได้แย่งนะ
ไม่ได้แย่ค่ะ
ไม่ได้แย่งนะมาแทนเฉยๆนะเขากำลังหาพิธีกรใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของพี่หนุ่มศรรามเองนะออกมาประกาศสายฟ้าแลบเลยว่าออกจากการเป็นพิธีกรรายการถามสุดซอย The Weekend นั่นเองนะคะทำเอาพี่อ่านภูวนาถเนี่ยก็เลยต้องรีบออกมาเคลียร์เพราะว่าในวันนั้นที่พี่หนุ่มเนี่ยเขาออกไปแล้วพี่อ่านเขามาทำหน้าที่แทนนะคะหลายคนก็เลยแซวว่าพี่อ่านเนี่ยมาแทงข้างหลังพี่หนุ่มศรรามหรือเปล่างานนี้เนี่ยพี่อ่านเขาก็เลยต้องออกมาชี้แจงนะรีบโพสต์เลยเป็นข้อความเขียนบอกว่าขออนุญาตพูดนิดนึงเนื่องจากมีคนส่งข้อความมาพูดในเชิงว่าผมเนี่ยไปแทงข้างหลังแย่งงานพิธีกรรายการจากคุณพี่หนุ่มศรรามคือผมเนี่ยได้รับการติดต่อให้ทำรายการถามสุดซอยในวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อประมาณวันพฤหัสบ่ายโดยยังที่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของค่าตรงค่าตัวหรือแม้แต่วิธีการทำงานเลยนะคะเนื่องจากว่าทราบว่าพี่หนุ่มเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อวางแผนล่วงหน้าด้วยนะคะเขาก็เลยต้องมาทำแทนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่อ่านเขาก็บอกว่าผมกับพี่หนุ่มศรรามสนิทสนมและรักกันไม่ได้มีการผิดใจหรือว่าแย่งงานอะไรกันเลยครับ
มาแทนเฉยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังส่งชื่อพิธีกรใหม่ไปให้ทางช่องเนชั่นพิจารณาอยู่นะคะว่าจะเป็นใครค่ะ
แล้วทำไมพี่หนุ่มเขาออกอะคะแม่
ก็ไปเอาเมียเขาออกนี่แหละค่ะข่าวต่อไปนะคะ
อุ้ย <laughs> แรงอะ
<laughs> เพื่อนพี่เป็นโปรดิวเซอร์
คือพี่ติ๊กเขาจะไปออกรายการนี้
ออกแล้ว
ออกแล้ว
แต่เป็นสามสุดซอยวันจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ
สอนรามทำเสาร์อาทิตย์ไง
ก็ไม่ได้เจอกันนี
ก็ไม่ได้เขาเป็นคนอย่างนี้ห้ามออกนะฮะ
่ ไม่ได้หรอ อ๋อ ค่ะค่ะ
ปริศนาติ๊กอดีตเมียสอนรามนะโพสเจ็บปวดนะลูกไปเข้าฝันอุ้ยตาย ลูกเข้าฝันด้วยเหรอ
ค่ะ ไม่รู้ว่าลูกคนไหนเหมือนกันนะคะแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนจะจบไปแล้วแต่ก็มีดราม่าขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะเรื่องเหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์เองเธอก็ทยอยปลดหนี้ได้บ้างแล้วนะคะแต่เกิดดราม่าขึ้นมาเบาๆเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาตัดสินใจลาออกจากรายการถามสุดซอย The Weekend นะคะแบบฟ้าผ่าหลังจากที่คุณติ๊กเนี่ยไปออกรายการเดียวกันก่อนที่จะออกมาโพสต์ราย IG นะคะว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวจะเลี้ยงลูกตามปัญญาที่มีนะคะล่าสุดต่อมาเนี่ยพี่ติ๊กเขาก็โพสต์ปริศนาใต้คลิปอาบน้ำให้ลูกแคปชั่นบอกว่าลูกเข้าฝันบอกแม่ให้พูดความจริงแต่แม่อโหสิกรรมวีจิมาเข้าฝันแม่อยากให้แม่พูดความจริงทั้งหมดอย่าเลยลูกแม่อโหสิกรรมไปนานแล้วลูกตามแม่มาอยากมาเกิดกับแม่แค่นี้แม่ก็ดีใจมากแล้วลูกรักแม่ขออโหสิกรรมอดทนแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะอันนี้คุณติ๊กเขาออกมาโพสต์แบบนี้แต่ว่าตอนที่ล่าสุดนี้กลับไปดูใต้โพสต์นี้เนี่ยก็ไม่เห็นที่เธอมาเม้นอย่างนี้แล้วนะคะหลายคนก็เลยบอกว่าถึงจะลบไปเนี่ยแต่ว่าแคปทันอยู่ค่ะ
ฮะ นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะ คน103โลนะฮะทานโซโซโน่ไปอย่างลูกพี่ขวัญพิสูจน์กัน2คนแม่ลูกนะ103โลเหลือ55แล้วปัจจุบันเมื่อก่อนเหลือ 60ตอนนี้เหลือ 55นะฮะ
ค่ะเออ ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันขายดีมากแล้วก็จัดโปรพิเศษด้วยนะส่วน มีสารสกัดอะไรบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมโทรถามพี่ขวัญเลยดีกว่าเพราะเบอร์ที่ให้ไปเป็นเบอร์ตรงของพี่ขวัญเลยนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ค่ะซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องทันทีราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลยนะคะ 0899956669 ย้ำค่ะ 0899956669 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนี่เลย เผยภาพแล้ว ทั้งเซ็ตก็เป็น dream team เรียบร้อยแล้วต้องมีพี่กนกคุณอัญชลีนะฮะ
อ๋อที่ลาออกไปจากเนชั่นเนาะ
สรุปสุดท้ายก็ไปอยู่ช่องเดิมนะฮะแต่ไม่ใช่ช่องเนชั่นนะฮะเลยไปอีกซอยหนึ่งนะฮะไปซอยอีกซอยเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามนะว่าอยู่ช่องไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ